พันคนบอกต่อแก้กรดไหลย้อนวิธีนี้ดีที่สุดเคยไหมทรมานจากกรดไหลย้อนเป็นโรคกระเพาะบ่อยเป็นง่ายหายเร็วเป็นเป็นหายหายลองหันมาพึ่งวิธีธรรมชาติสูตรโบราณกันเถอะสูตรนี้ใช้แค่กล้วยน้ำว้าดิบแล้วก็น้ำผึ้งเท่านั้นเองเรามาเริ่มทำกันเลยขั้นแรกเราจะใช้กล้วยน้ำว้าดิบหนึ่งลูกนำมาล้างให้สะอาดแล้วหั่นเป็นแว่นบางๆ สองถึงสาม แว่นไม่ต้องปอกเปลือกนะคะจากนั้นนำกล้วยที่เราหั่นแล้วไปจุ่มลงในน้ำผึ้งแล้วทานได้เลยค่ะหรือใครจะเก็บไว้ทานก็สามารถเก็บไว้ในภาชนะที่มีฝาปิดใส่น้ำผึ้งลงไปให้ท่วมเก็บไว้ในตู้เย็นเวลาจะทานค่อยออกมาได้เลยค่ะวิธีการทานง่ายๆให้ทานครั้งละ สองถึงสาม แว่นก่อนมื้ออาหารทุกมื้อประมาณ สามสิบ นาทีการเคี้ยวกลืนจะทำให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นในกล้วยน้ำว้าดิบจะมีสารสำคัญที่ชื่อว่าแทนนินโดยสารนี้จะเป็นตัวยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียช่วยลดอาการแสบร้อนและยังมีสารเซโรโทนินที่ช่วยกระตุ้นให้กระเพาะอาหารสร้างเยื่อเมือกตามธรรมชาติออกมาไปเคลือบกระเพาะอาหารซึ่งจะช่วยลดอาการระคายเคืองและอาการแสบร้อนท้องซึ่งเป็นสาเหตุของกรดไหลย้อนได้เห็นไหมคะวัตถุดิบหาง่ายใกล้ตัวมีประโยชน์แก้กรดไหลย้อนสมานแผลในกระเพาะอาหารต้องยกให้กล้วยน้ำว้าดิบเลยใครเป็นอยู่กดบันทึกคลิปนี้ไว้ได้เลยหรือใครมีสูตรดีๆก็ลองมาคอมเมนต์แชร์กันได้นะคะ